ที่สำคัญในเรื่องของทางทหารเนี่ยก็คือระบบไม่สามารถส่งออกข้อมูลคือเวลาเราทำระบบเรดาร์นั้นเนี่ยข้อมูลที่ได้จากตู้เรดาร์เราไม่ได้เห็นแต่ข้างในเราต้องส่งข้อมูลออกจากตู้ไปยังศูนย์บัญชาการแบบนี้นะคะลักษณะของโครงการที่เป็นยุทโธปกรณ์แบบนี้ต้องเป็นสหสาขา
ค่ะ ค่ะ
ในทีมนักวิจัยของอาจารย์ก็มีทางอาจารย์เองนะคะมีความเชี่ยวชาญหรือว่าทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ในทีมก็จะมีวิศวกรคอมพิวเตอร์ มีเรื่องของ electromagnetic
ค่ะ
มีเรื่องของเครื่องกลเพราะว่า
อืม
เราก็ต้องยุ่งกับฮาร์ดแวร์ด้วยนะคะมีความสามารถในการเฝ้าระวังทางอากาศในเรื่องของการเสริมสร้างความสามารถของกองทัพในการป้องกันภัยทางอากาศก็ต้องบอกว่าเวลาเราปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นคือโดยเฉพาะวันนี้นะคะเราก็มีในเรื่องของข่าวความมั่นคงนะคะ
ใช่ค่ะ
การป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยเรียกว่า มีความสำคัญมากๆในการรบ
ค่ะ
สมัยใหม่
ใช่
เรดาร์ ดี อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง ให้กลับมาใช้งานได้นะคะเราก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนตัวซิทคอมที่ชื่อของวันนี้ของการเสวนาเป็น BUCOM นะคะจริงๆไม่ใช่ Bangkok University นะคะเป็น Battlefield Unit นะคะแล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในระบบเรดาร์นะคะพอนักทีมนักวิจัยเข้าไปเนี่ย ตัวระบบนั้นหนึ่งเราได้ภาษาไทยด้วยนะคะของการนำฟังก์ชันที่เป็นยุทธวิธีทางทหารที่ปฏิบัติในหน่วยเนี่ยใส่เพิ่มเข้ามา
ต่อสู้ป้องกันภัยอากาศและแจ้งเตือนภัยทางอากาศให้หน่วยฝ่ายพลเรือนและยังเสริมช่องว่างในการตรวจจับจากเรดาร์ของกองทัพอากาศได้อีกด้วยปัจจุบันสถานภาพของเรดาร์ชนิดนี้ใช้งานไม่ได้ทั้งสี่ระบบปัญหาหลักเกิดมาจากระบบประมวลผลของระบบเรดาร์สำหรับงานวิจัยของมกรุงเทพทำให้เรดาร์ ดี อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง เอ ดี วี เนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งคาดว่าจะใช้งานได้ไม่ต่ำกว่าอีกสิบปีข้างหน้าโดยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้บริษัทต่างชาติเข้ามาดำเนินการในการซ่อมบำรุงซึ่งต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากงานวิจัยนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้เรดาร์สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งทั้งยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเรดาร์ในเรื่องของการแสดงผลไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่ง่ายขึ้นภาพแสดงแผนที่สถานการณ์ทางอากาศที่เป็นแบบสามมิติและยังสามารถส่งออกข้อมูลไปแสดงผลณห้องบัญชาการการรบได้อีกด้วยจากการนำตัวต้นแบบมาทดลองใช้กับเรดาร์ ดี อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง เอ ดี วี ที่ประจำอยู่พื้นที่ของศูนย์หนึ่งก็สามารถใช้การได้เป็นอย่างดีมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับกำลังพลภายในหน่วยเป็นที่เรียบร้อยแต่อนาคตต่อไปก็คาดหวังว่าจะมีการขยายผลไปสู่เรดาร์ที่ประจำการในพื้นที่ของศูนย์สอง ศูนย์สาม และศูนย์สี่ในอนาคตต่อไปจากความรู้ที่ได้รับจากการทำตัวต้นแบบของเรดาร์ ดี อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง เอ ดี วี ในครั้งนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาต่อยอดในการปรับปรุงเรดาร์ชนิดอื่นๆที่มีในกองทัพได้อีกเป็นจำนวนมากจากความรู้ที่ได้รับในการปรับปรุงเรดาร์ ดี อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง เอ ดี วี ในครั้งนี้ก็จะสามารถนำความรู้แนวคิดไปใช้ในการออกแบบระบบควบคุมและสั่งการของกองทัพได้ต่อไป
การใช้งานระหว่างรอ เอ ที แบบใหม่กับรอเก่านะครับตอนนี้จะเป็นระบบที่ทันสมัยจะเป็นระบบแบบหน้าจอสีมีฟังก์ชันอะไรใช้งานง่ายได้ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดก็จะง่ายกว่าตัวเก่าถ้าจะแตกต่างกับตัวเก่าก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นบอกสถานะแผนที่โชว์ขึ้นหน้าจอเลยซึ่งก็เป็นตัวเก่าจะไม่มีที่บอกว่าครับแล้วก็ต่างจากของเก่าด้วยซึ่งของเก่าเนี่ยมันจะไม่สามารถบอกอะไรเราได้เลยเราต้องเข้าไปดูที่หน้าจอก่อนจอก็ไม่มีบอกสัญลักษณ์แท็กก็ไม่มีเป็นแค่จุดบอกเราอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์บอกเรามีเส้นทางบอกว่าแท็กอันนี้บินไปทางไหนง่ายกว่ามันง่ายกว่าง่ายง่ายกว่าของเก่าอันนี้ครับอันใหม่เร็วกว่าไอคอนแบบใหม่นี้จะดูง่ายกว่าเพราะจะเป็นสัญลักษณ์แท็กต้องมีแผนที่ของตัวเก่ามันจะเป็นแผนที่เฉพาะภาคซึ่งถ้าเทียบกับตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นแผนที่ทั้งประเทศได้